โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬาพระราเมศวร ลพบุรี เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดอาจารย์ดอกเตอร์ปุญญานุชเฉวียงหงส์รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและทรัพยากรบุคคล
มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะคะ ประจำปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวัน
มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งนำโดยอาจารย์ ดอกเตอร์เนติเฉลยวเรศ ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี พร้อมด้วยอาจารย์อมรรัตน์หรัตดี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร อาจารย์ธนโชค ไทยฉาย รองผู้อำนวยการงานวิชาการและพัฒนานักเรียน และอาจารย์สุเมธ เปียสิริ รองผู้อำนวยการงานวิชาการและพัฒนานักเรียน ผู้รับผิดชอบโครงการ การจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏในครั้งนี้ในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความสามัคคี ความเข้าใจอันดีต่อกัน ระหว่างนักเรียนในโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี และเพื่อส่งเสริมให้มีเจตคติที่ดีต่อการศึกษา มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้จักเสียสละ มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัย ในการแข่งขันในครั้งนี้ มีจำนวนนักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ คน โดยแบ่งนักเรียนออกเป็นสามสีได้แก่ สีน้ำเงิน สีแดง และสีเขียว มีการชิงชัยในกีฬาได้แก่ฟุตบอล ฟุตซอล บาสเกตบอล วอลเลย์บอล เทเบิลเทนนิส เปตอง แบดมินตัน หมากกระดาน อีสปอร์ต กรีฑา และการประกวดผู้นำเชียร์
ตำนานเล่าขานถึงดินแดนโบราณของเทพเจ้า ที่ซึ่งท้องฟ้าแผ่กว้าง และสงครามระหว่างเทพปะทุอย่างไม่มีวันสิ้นสุด มีเทพี
ซึ่งการจัดการแข่งขันได้รับความอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สมาคมผู้ปกครองและคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองเป็นอย่างดีนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นงานแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนสาธิต มหาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็วันนี้ก็มีพี่ๆหลายท่านมาช่วยกันทำอาหารเลี้ยงเด็กๆเนาะมีบูธต่างๆมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นขนมโดนัทลูกชิ้นข้าวกล่องต่างๆเนาะไก่ทอดแล้วก็ขนมโตเกียวนะครับ ยังไงยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมและให้กำลังใจเด็กๆ นักเรียนโรงเรียนสาธิตนะครับ เราแข่งขันกันประจำทุกปีนะครับณสนามกีฬาพระราเมศวรขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด ไพรัตน์ทองแก้วผู้อำนวยการและบรรณาธิการข่าวรายงาน